สวัสดีค่ะ เจอกับเซลล์พี่แม่อีกแล้วนะคะ วันนี้เราอยู่กันที่บริษัท ISUZU ซอแสงมงคลสาขาโรจนะนะคะ วันนี้นะคะเรามาส่งมอบรถให้กับน้องแบงค์แล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์ความรู้สึกน้องแบงค์กันเลยค่ะ ว่าเป็นยังไงบ้าง สวัสดีจ้า
ครับ
เป็นไงบ้างจ๊ะ ดีใจใช่ไหมคะ
ดีดีใจครับ
เออ อันนี้คือน้องแบงค์อายุเท่าไหร่จ๊ะ
สามสิบเอ็ดครับ
อายุสามสิบเอ็ดนะคะ แล้วก็ทำอาชีพอะไรจ๊ะ
ค้าขายครับ
ทำเกี่ยวกับอะไรเอ่ย
ขายข้าวกะเพราครับ
ฝากร้านไหมฝากร้านหน่อยได้ ฝากได้เลย
ก็ฝากร้านแบงก์กะเพราห่อด้วยนะครับอยู่ที่ตลาดดีๆครับโรจนะ
อ่า
ขายทุกวันครับ
นะ นี่ อันนี้ก็คือมารับรถเอาไปค้าขายนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะไปส่งมอบรถให้กับน้องแบงค์สำหรับวันนี้ขอให้น้องแบงค์ค้าขายร่ำรวยเฮงๆนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ ของวันนี้เลยนะแม่นะ